เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะรอรับชมกางเกงจากทางร้านของเราอยู่นะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ ลูกค้าทุกคนขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in โปแลนด์ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท กางเกงตัวนี้นะครับเป็นดูสีด้านหน้านะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ลูกค้าทุกคน ป้ายต่างๆอยู่ครบนะครับ งานลีวาย ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะฮะลูกค้าทุกคน เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ลูกค้ากางเกงตัวนี้ ขนาดวัดจริงนะครับ ย้ำอีกทีขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปดจุดห้า นิ้วนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะมาดูสีด้านหลังกันนะฮะลูกค้าทุกคน สีด้านหลังก็สวยเสมอตัวพอๆกับสีด้านหน้านะฮะลูกค้าทุกคนนี่นะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆป้ายประเก็นป้ายเรดแท็บอยู่ครบครับผมกางเกงยีนลีวายเนี่ยนะฮะเขาจะมีเอกลักษณ์ในช่วงที่ด้ายเย็บกระเป๋าหลังเขาครับ สังเกตดูแนวตั้งนะฮะแล้วก็วิ่งรอบมาถึงแนวตั้งฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสีเข้ม ด้ายที่ใช้เย็บมันจะเป็นสีเข้มกว่า แล้วก็ด้ายที่แนวนอนปีกค้างคาวเนี่ยนะฮะหรือปีกนกเนี่ยนะฮะหรือตัวนี้เขาจะเป็นสีที่อ่อนกว่านั่นเอง โดยส่วนใหญ่โรงงานผู้ผลิตลีวายเนี่ยจะจะเย็บลักษณะนี้ใช้สีเส้นด้ายประมาณนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่ก็มีบางโรงงานผู้ผลิตที่ใช้ด้ายสีเดียวกันก็มีอยู่นะฮะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะครับ ก็มีปนๆอยู่บ้างนะฮะเท่าที่ผมสังเกตดู เป็นอีกหนึ่งความรู้เกี่ยวกับกางเกงยีนลีวายนะครับ ของแท้ไม่แท้นะฮะเราสังเกตได้ครับผม กางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นะครับ ลูกค้าทุกคนลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะฮะ ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะฮะ งานปลายขาตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ เป็นปลายขาฟอกเดิมมาจากโรงงานฮะ ตะเข็บจะเป็นตะเข็บริมโพ้ง สีบลูเข้มๆนะครับผมเหมือนสีกางเกงนะฮะลูกค้ากางเกงตัวนี้นะครับ เป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง ป้ายต่างๆ ด้านในอยู่ครบทุกอย่างนะฮะ ป้ายแคร์เขาก็จะเป็นรุ่นป้ายแคร์ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ต้องดูอีกทีนะฮะ ข้างในนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ครบทุกอย่างนะ ป้ายแคร์ ป้ายเรดแบตต่างๆ ที่อยู่ด้านในนะฮะ ต้องดูอีกทีนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกป้ายพวกนี้นะครับ กับทางร้านของเราได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ย้ำอีกทีนะฮะ กางเกงตัวนี้นะ ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in โปแลนด์ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าทุกคน เป็นกางเกงตัวนี้ฮะ สภาพกางเกงนะครับ สภาพกางเกงดีนะฮะ สภาพกางเกงที่ร้านของเราเนี่ยจะคุณภาพที่เกรด เอ เอ ขึ้นไปทั้งนั้น จะไม่มีต่ำกว่า A เลยนะฮะ ลูกค้าทุกคน อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะฮะดูรายละเอียดต่างๆ ดูรูปภาพต่างๆ เพิ่มเติมกันได้นะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะใส่ไซส์ไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เพราะว่ากางเกงที่ร้านเรามีหลายขนาดหลายไซส์ให้เลือกมากๆนะฮะลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ ว่ากางเกงไซส์นั้นที่ลูกค้าต้องการดูยังอยู่ไหมนะฮะหรือขายไปแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ